สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโฟอีกแล้วนะคะที่ Manny Channel <laughs> วันนี้นะคะโฟมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการแชทกับหนุ่มต่างชาติมาฝากสาวๆอีกแล้วนะคะใครที่นะคะเพิ่งจะเริ่มคุยกับหนุ่มต่างชาตินะคะ แล้วอาจจะไม่มีไอเดียนะคะว่าเอ๊ะจะชวนคุยเรื่องอะไรดีนะคะ หรือว่าจะใช้คำถามยังไงในเมื่อภาษาอังกฤษของเราเนี่ยยังไม่เป๊ะเออฉันจะคุยชวนคุยเรื่องอะไรดีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้โฟมีตัวอย่างคำถามนะคะ ที่จะช่วยเป็นไกด์นะคะ ให้สาวๆหลายๆคนเนี่ยนำไปต่อยอดได้นะคะ วันนี้โฟเลย list คำถามมานะคะเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็คือจะเอามาแชร์นะคะ มาลองเป็นตัวอย่างนะคะเป็นไกด์นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าทำให้เราเนี่ยมีไอเดียในการนำไปต่อยอดที่จะแชทยังไงนะคะ แล้วจะได้ใจหนุ่มต่างชาตินะคะ มาดูกันเลย อ่าโอเคนะคะจริงๆแล้วในในในช่วงแรกนะคะที่ที่เราแบบว่าเพิ่งเริ่มคุยเริ่มแชทเนี่ยก็คือยังไม่ต้องอะไรมากนะคะ เหมือนอย่างที่โฟบอกก็คือเราทำความรู้จักกับเขาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เราจะชวนคุยนะคะ ก็ควรจะเป็นในเรื่องของ hobby นะคะในเรื่องสิ่งที่เขาชอบนะคะ แล้วก็ในเรื่องครอบครัวบ้างนะคะ เรื่องงานบ้างนะคะโอเคงั้นมาดูกันนะคะว่าเราควรจะเริ่มถามคำถามยังไงดีนะคะอ่าเป็นเป็นไอเดียให้นะอืมโอเคมาดูเลยคำถามที่หนึ่งนะคะอ่าการที่เราจะถามว่าคุณชอบทำอะไรในในวันหยุดหรือว่ากิจกรรมยามว่างของคุณงานอดิเรกของคุณคุณชอบทำอะไรนะเดี๋ยวโฟจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ uh, Tell me what kind of hobby do you enjoy the most in your free time? What kind of hobby do you enjoy the most in your free time? โอเค อันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งนะคะ ก็ถามว่านะคะไหนคุณบอกฉันซิว่าคุณชอบทำกิจกรรมอะไรในวันหยุดนะคะ หรือว่าวันว่างของคุณคุณชอบทำอะไรนั่นเองนะคะคำถามที่สองนะคะ What kind of activity do you like to do when you go on a vacation? What kind of activity do you like to do when you go on vacation? อันนี้แปลว่านะคะก็กิจกรรมอะไรที่คุณที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะคุณทำอะไรในในในวันหยุดเวลาที่คุณแบบว่าไป holiday อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณชอบทำอะไรมากที่สุด หรือว่ากิจกรรมไหนที่คุณชอบทำมากที่สุดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าก็ดูน่าสนใจเนาะอืมโอเคคำถามที่สามนะคะ uh, do you have any plan for the weekend? Do you have any plan for this weekend? ก็อันนี้ก็คือเป็นแบบ simple simple นะคะ ก็คืออย่างคำถามที่สามเนี่ยเราสามารถใช้ถามแบบอย่างใกล้ๆวันหยุดแล้วอะไรเงี้ยว่านะคะว่าเขา plan ที่จะทำอะไรบ้างในวันหยุดนะคะ หรือว่ามีกิจกรรมอะไรไหมที่แบบว่าคุณ plan ที่จะทำในวันหยุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนประมาณว่าเราก็สนใจเนาะว่าเขาชอบทำอะไรเขา enjoy ทำอะไรมากที่สุดนะคะโอเค อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะถามนะคะนำมาถามได้เกี่ยวกับงานอดิเรกที่เขาชอบทำเราก็จะได้รู้ว่าเออผู้ชายคนนี้มีไลฟ์สไตล์ยังไงนะวันหยุดทำอะไรอะไรเงี้ย หรือว่าไม่ทำอะไรเลยก็คือนอนดูทีวีทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้กันนะคะแล้วถ้าเราถามคำถามประมาณนี้ไปโอเคทีนี้มาในเรื่องของครอบครัวบ้างนะคะ การถามถึงครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเริ่มคุยกับเขาก็ตามนะคะแต่ว่าก็คือเราสามารถที่จะถามได้เกี่ยวกับครอบครัวนะคะเรามาแต่มันก็คือมันก็ดูในลักษณะคำถามนะคะว่าเราควรจะถามแบบไหนนะคะมันถึงจะดูสุภาพแล้วก็แบบไม่ละลาบละล้วงมากเกินไปเนาะอ่ะมาดูคำถามที่หนึ่งเลยนะคะเกี่ยวกับครอบครัวนะคะหรือว่า family นะคะอืม um, How is your family? How is your family? ก็คืออันนี้ง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือแบบ simple อยู่แล้วว่าเอ้ยคุณครอบครัวคุณเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยคือเกริ่นๆอันนี้เป็นแบบว่าคือเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างนี้นะคะอ่าคำถามที่สองนะคะ uh, do you meet them often? Do you meet do you meet them often? อ่าก็คือคุณเจอครอบครัวคุณบ่อยไหมอะไรเงี้ยครอบครัวอันนี้หมายถึงว่าอืมครอบครัวพ่อแม่เขานะคะทางแบบพ่อแม่หรือว่าลูกๆอะไรเงี้ยค่ะเผื่อบางทีเขาอาจจะแบบคือหย่ากับภรรยาแล้วอะไรเงี้ยแล้วลูกๆอยู่กับยายหรือว่ายังไงค่ะเราถามนะคะว่าแล้วคุณเจอกับครอบครัวคุณบ่อยไหมนะคะบางทีเขาอาจจะมีครอบครัวใหญ่บางคนเขาก็ชอบแบบฝรั่งเขาจะมีครอบครัวใหญ่แล้วก็ชอบแบบปาร์ตี้กันในวันหยุดนะคะครอบครัวมาหาที่บ้านหรือว่าเขาไปหาครอบครัวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคำถามในเชิงที่ว่า do you meet them often? Do you meet them often? ประมาณนี้คุณเจอกันบ่อยไหมอะไรเงี้ยโอเคเนาะอืมโอเค อืมข้อที่สามข้อที่สามนี่ก็ต่อเนื่องนะถ้าเขาตอบว่าเออฉันเจอบ่อยนะฉันเจอพวกเขาฉันไปเจอพวกเขาเนี่ยทุกๆสองอาทิตย์หรือว่าทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วเราก็มีคำถามต่อไปนะคะว่า what kind of activity do you uh, do you like to do when you spending time with your family? What kind of activity do you, do you like to do um, or uh, spending time with your family? ก็คือuh, แล้วเวลาที่คุณเจอพวกเขาเนี่ยพวกคุณพวกคุณชอบทำอะไรล่ะคุณชอบทำอะไรนะคะบางคนเขาก็ชอบแบบอุ้ยทำกับข้าวกินกันอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาก็ออกไปข้างนอกออกไปเที่ยวสวนสนุกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบครอบครัวเขามีเด็กอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าฝรั่งที่แบบว่าเป็นแบบว่าคือ big family นะแบบครอบครัวใหญ่มีลูกมีหลานมีเหลนอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะชอบไปดูหนังไปทำกิจกรรมไปแบบไป park ไปแบบสวนสนุกกันอะไรเงี้ยค่ะอืมทีนี้เขาเขาก็จะแบบตอบมาเราเราก็จะมีคำถามต่อนะคะเดี๋ยวโฟก็ค่อยแบบมีไอเดียใหม่ๆมาหรือว่าใครที่แบบถามไปแล้วนะคะแล้วเขาตอบมาแบบนี้แบบนี้นี่พี่โฟหนูจะตอบต่อไปยังไงดีนะคะก็เขียนเข้ามาถามได้เลยนะคะโฟยินดีที่จะแนะนำนะคะโอเคทีนี้ ก็เป็นในเรื่องของต่อไปก็คือเป็นในเรื่องของงานการและเราอยากรู้ว่าเขาทำงานอะไรนะคะงานแบบไหนนะคะเราจะถามถึงเรื่องงานนะคะ จริงๆนะเวลาที่เราเอ่อเวลาที่เราเจอโฟเชื่อว่าคือแรกๆเนี่ยโฟก็เป็นนะเหมือนประมาณว่าพอเริ่มแชทครั้งแรกนะคะถามเลย what what do you do for living? What is your job? <laughs> เชื่อว่าเป็นคำถามที่แบบว่าหลายๆคนนะคะต้องถามแต่คำถามนี้อ่าแต่ทีนี้โฟมีคำถามที่แบบเจ๋งกว่านั้นนะคะที่อุ้ยฟังดูแล้วแล้วมันทำให้เหมือนประมาณว่าดูว่าภาษาอังกฤษเราแบบอุ้ยแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วโอเคเรามาถามเรามาดูในเรื่องงานนะคะว่าเราควรจะถามคำถามแบบไหนดีนะคะอ่ะโอเคข้อที่หนึ่งนะคะ Did you like your job? Did you like your job? อ่าฟังดูแล้วเป็นยังไงนะคะเราไม่ได้ถามแบบเราไม่ได้ถามตรงๆว่าคุณทำงานอะไรอืมประมาณนี้เหมือนประมาณว่าเราถามไปก่อนว่าเขาน่ะชอบงานที่เขาทำอยู่หรือเปล่านะคะหรือบางคนอาจจะอุ้ยกำลังเบื่องานอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบระบายออกมาก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เขาระบายไปนะคะแต่ทีนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าเออเขาชอบงานเขาหรือเปล่านะคะ Did you like your job? อ่าประมาณนี้นะส่วนช่วงที่สองนะคะเราก็ถามว่าออพอเขาทำงานพอเขาบอกว่าเขาทำงานนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะถามต่อไปได้นะคะว่าเอา what do you like to do in your job? What do you like to do in your job? อืมคือเขาชอบทำอะไรอ่ะงานหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาชอบทำอะไรนะคะ หรือว่าเขา enjoy อะไรบางคนเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมเป็นโปรแกรมเมอร์ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบดีไซน์เว็บไซต์ทำนู่นทำนี่หรือว่านู่นนี่นั่นเขาก็จะแบบมีเรื่องมาเล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องงานนะคะอันนี้โฟยกตัวอย่างนะคะก็คือ list มาเฉพาะแบบว่าคือแบบในช่วงแรกๆนะคะเป็นไกด์เป็นไอเดียให้นะคะอาจจะแบบไม่ได้ลง detail เยอะนะคะแต่ถ้า ถ้าน้องๆนะคะหรือว่าเพื่อนๆมีคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแชทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเขียนเข้ามาถามโฟได้นะคะโฟยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะหรือว่าถ้าใครที่แบบคือชอบอยากรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะต่างๆเนี่ยก็คือสามารถ เข้าไปใน Facebook ของโฟได้นะคะเดี๋ยวโฟจะบอกอชื่อ Facebook ทีหลังเนาะโอเควันนี้นะคะหวังว่าคือทุกคนนะคะคงจะชอบนะคะ topic นี้นะคะ จริงๆแล้วอะนะคะมันมีคือ detail ในการในการแชทในการคุยเทคนิคในการแชทการคุยเนี่ยคือมันมีเยอะนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยมีไอเดียในการแชทนะคะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของภาษา อ่าพอเรารู้ภาษาอังกฤษคือภาษาอังกฤษเราดีขึ้นเก่งขึ้นนะคะมันก็จะมีไอเดียนู่นนั่นนี่เข้ามาว่าเราควรจะใช้คำถามแบบไหนคุยแบบไหนคุยยังไงให้แบบคือ conversation ของเราเนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่ close ก็คือมันมีนะเหมือนประมาณว่าพอคุยไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแบบทางตันไปเจอทางตันคือไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้วอะหมดมุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นเป็นเพราะว่านั่นเป็นเพราะว่า เรามีปัญหาในเรื่องของภาษาอืมพอภาษาเราไม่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 เป๊ะนะคะมันก็เลยทำให้เราแบบคือคิดไอเดียไม่ออกอะว่าว่าจะคุยแบบไหนจะใช้คำถามยังไงต่อไปดีนะคะหรือว่าจะชวนคุยเรื่องอะไรนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าคุณมีโฟอยู่ตรงนี้นะคะโฟจะคอยเป็นพี่ buddy ให้นะคะใครมีคำถามอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การจีบหนุ่มนะคะคือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แบบว่า professional อะไรประมาณนั้นนะแต่เหมือนประมาณว่าคือโฟก็เคยเคยเคยมีประสบการณ์คือเคยผ่านการแชทมาแล้วก็ โฟศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ relationship ด้วยนะคะว่าสาวไทยกับหนุ่มต่างชาตินะคะคือทำยังไงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปได้ตลอดรอดฝั่งจนถึงขั้นแต่งงแต่งงานนะคะพอแต่งงานไปแล้วจะทำยังไงมันก็มีแบบว่าเคล็ดลับในการครองเรือนนะคะเพราะว่าบางคนนะคะเราอาจจะเป็นแบบว่า working woman ด้วยนะคะแล้วก็เป็นแม่บ้านด้วยนู่นนั่นนี่นะคะทำหลายสิ่ง everything แต่ทำยังไงเราจะสามารถทำให้ relationship หรือว่าชีวิตการแต่งงานของเราเนี่ยมีความสุขนะคะก็ก็มาแชร์ถือว่าโฟมาแชร์ประสบการณ์ของโฟนะคะคือก็ก็ไม่ใช่คนเก่งหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าก็คือมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วก็มาแชร์การรู้อะไรมาแล้วก็มาบอกมาเล่าให้กันฟังแบบนี้ดีกว่าเนาะก็นะคะเอ่อจริงๆแล้วโฟมีนะคะโฟตั้งนะคะ โปรแกรมนะคะในการในในการโพสต์ ใน YouTube ของโฟนะคะจะมีสามวันนะคะโฟจะโฟจะโพสต์นะคะคลิปวิดีโอทั้งหมดสามวันต่อสัปดาห์นะคะก็คือจะเป็นวันจันทร์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเรียนภาษานะคะการเรียนภาษาต่างประเทศต่างๆนะคะโฟจะโพสต์โฟจะโพสต์ทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็วันพุธจะเป็นในเรื่องของเรื่องราวของเมียฝรั่งนะคะจัดเต็ม <laughs> นะคะก็ใครอยากรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเมียฝรั่งเรื่องของการแชทนะคะชีวิตของเมียฝรั่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะมาเจอกันได้ทุกๆวันพุธนะคะแล้วก็วันเสาร์ส่วนวันเสาร์จะเป็นในเรื่องของการ การสร้างพลังใจนะคะการพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของ inspiration ต่างๆแล้วก็เรื่องของการ exercise นะคะอาจจะมีในเรื่องเพราะว่าโฟ มีน้อง request มานะคะวิดีโอโยคะนะคะก็คือชอบมากน้องแววอันนี้ที่ทำให้นะคะก็จะโพสต์ทุกๆวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะคะจะมีสองวันนี้นะคะแต่ว่าโฟจะลงคลิปวิดีโอแค่สัปดาห์ละสามวันนะคะเพราะว่าจริงๆโฟยังมีเพจที่โฟต้องดูแลอยู่ใน Facebook นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าใครนะคะ สนใจนะคะอยากจะอ่านบทความดีๆนะคะหรือว่าอ่านความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถไปพบกับโฟได้นะคะติดตาม Facebook ของโฟได้นะคะในเพจนะคะหาคู่ต่างชาติหาเพื่อนต่างชาตินะคะเรียนภาษาพัฒนาชีวิตนะคะหรือว่า Facebook ส่วนตัวของโฟนะคะชื่อ Manny Dogs นะคะก็ไปติดตามได้นะคะเผื่อจะได้พูดคุยทำความรู้จักกับโฟมากขึ้นนะคะแต่ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะติดมาติดตามนะคะอ่า Manny Channel นะคะทุกๆวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะเรามีนัดกันที่นี่นะคะก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้โฟด้วยนะคะยังไงก็วันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็มาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย